ค่ะอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่จะพาคุณณัตยานะคะรวมไปถึงคุณผู้ชมค่ะสำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะกิจกรรมเดินวิ่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะกิจกรรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพนะคะแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งป้องกันอัมพาตครั้งที่เก้าค่ะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะขอเชิญชวนค่ะร่วมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งป้องกันอัมพาตครั้งที่เก้าเฉลิมพระเกียรติระยะทางห้ากิโลเมตรนะคะในเช้าของวันอาทิตย์ที่
ค่ะ
ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะณ สวนสาธารณะบึงขุนทะเล อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะสำหรับผู้ที่สนใจค่ะสามารถสมัครเข้าร่วมได้จนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่าสมัคร สามร้อยหกสิบ บาท สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้ สอง เท่านะคะ มาร่วมสร้างกุศลเดินวิ่งได้กุศลได้สุขภาพรายได้นะคะก็สามารถช่วยเหลือรักษาผู้ป่วยและก็ค่าสมัครก็สามารถลดหย่อนภาษีได้ด้วยเช่นกันค่ะใครที่อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะก็สามารถสมัครกันได้จนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะ
ใช่ค่ะก็เป็นกิจกรรมดีๆที่นอกจากจะรักในเรื่องของสุขภาพดูแลสุขภาพแล้วก็ยังเป็นการส่งต่อเรื่องราวดีๆแล้วก็ทำบุญให้กับหลายๆคนที่เขาเรียกว่าต้องการในเรื่องของการรักษากันอยู่ด้วยเพราะว่าเป็นในเรื่องของการป้องกันอัมพาตนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ